รถเนี่ยปกติรับไปแล้วเขามีให้กลับมาทำวิธีรับอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เรารีบไง เรารับรถก่อนเราอยากได้รถเราไม่ว่างทำพิธีมอบรถปกติงานรับรถจะเห็นว่ามันอลังการหน่อยคนเยอะๆอย่างของผมเนี่ยจำนวนคนเขาให้มาน้อยเราก็เลยไม่ได้ชวนใครก็ชวนเฉพาะที่บ้านแล้วก็สนิทสนิทกันแล้วก็คนบางคนก็แบบไม่ได้ชวนเนี่ยก็แบบเฮ้ยพี่ห้ามต้องชวนผมนะบังคับอะไรเงี้ยไม่ชวนก็เลิกคบอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ จำกัด โอ้โหใครอะพี่
แล้วไม่รู้ใครแถวนี้แหละ
296
Assetto Fiorano ก็เป็นรุ่นพิเศษครับ
จ้ะ
ก็ lightweight ด้วยแล้วก็เหมือนกับว่ารุ่นตกแต่งมาจากโรงงานแพงกว่ารุ่นปกติประมาณ2ล้านได้ลิ้นคาร์บอนได้สปริงไทเทเนียมได้ท่อโลโก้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 กี่แสนแล้วกูจำไม่ได้
โลโก้ แต่ก่อนเนี่ย150,000แต่พอรถเราเป็นฐานภาษีไฮบริดเหลือ 75,000 75,000 โลโก้
นี่เสียตังค์นะ แล้วรู้ไหมว่าถ้าไม่ได้เอาเป็นโลโก้เนี่ยเอาเป็นสี
อือฮึ
โคตรแพงนั่งสบาย
เป็น racing seat
แต่อันเนี้ยถ้าอยู่ใน F8 เนี่ย
อือฮึ
700,000 กว่านะ
900,000 กว่าเลยถ้าอยู่ใน
สั่งเพิ่ม
F8 ล้านหนึ่ง diffuser แบบเนี้ย
ใช่ diffuser เนี่ยแค่นี้600,000ลิ้นหน้า400,000บันไดข้าง400,000
ล้านหนึ่ง AZC ทำได้ไหม
เดี๋ยว Ferrari เขาจะแบนนะครับใจเย็นๆ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถป้ายแดงทั้งที่ร่วมขาดทุน
นั่นเขาคิดแบบคนลงทุนเราไม่ได้ซื้อรถเพื่อลงทุน
ใช่ถ้าซื้อรถเพื่อลงทุนนะเจ๊งตั้งแต่จะคิดแล้ว
ใช่เราซื้อมาเพื่อเสพ
296
Assetto Fiorano ก็เป็นรุ่นพิเศษครับก็
จ้ะ
lightweight ด้วยแล้วก็เหมือนกับว่ารุ่นตกแต่งมาจากโรงงานที่เห็นสีเหลืองๆเนี่ยถ้าสั่งเป็น option ก็1.2 ล้าน เราคนทำมาหากินเนาะเราจะซื้อรถที่แบบเฮ้ยซื้อแล้วมันต้องคุ้ม
สวยด้วยคุ้มด้วย
ซื้อแล้วมันดีจริงๆคุ้มค่าเงินที่เสียไป
จริงๆรถรุ่นนี้สตาร์ทที่เมืองนอกเนี่ยแพงกว่า F8 นะ
ใช่ซึ่ง F8 เนี่ยเกือบ30นะสตาร์ท
ใช่ สวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีวัยรุ่น Racespec ครับเพื่อนอยู่กับพี่ดรีม Racespec กับ Racespec เพื่อนแท้คนรถครับวันนี้เป็น EP พิเศษครับผมนะตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ cavarino motor ครับ เราจะไปงานรับรถครับผมไอดอลพี่ดรีมนะครับ นั่นก็คือน้าแจ่ม AZC นั่นเองครับขับมาจะหมื่นโลแล้วมั้งมึงจะรับรถนะก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นะว่าในระยะเวลาที่น้าเนี่ยทำร้านทำอู่มาเนี่ยมีแรงบันดาลใจอะไรแล้วก็ทำไมต้องเป็น Ferrari 296นะซึ่งด้วยความที่เราก็ซื้อรถรุ่นเดียวกันกับน้าเนาะแต่ของพี่ดรีมเป็นตัวเปิดประทุนตอนแรกก็ต้องบอกงี้ว่าเราก็เล็งไว้หลายๆรุ่นแต่เมื่อได้ไปทดสอบ296ที่สนามพีระ ก็ทำให้ สิ้นข้อสงสัยและก็ ซื้อเป็นรถรุ่นนี้นะครับ หนึ่งในคนที่แบบทำให้พี่ซื้อรถรุ่นนี้ก็อาจจะเป็น ลูกพี่ด้วยว่าเฮ้ย ขนาดน้าแบบใช้ลัมโบมาอย่างเงี้ยน้ายังซื้อ296เลยอะไรเงี้ยก็เลยเกิดการเป็นหนี้นะตอนนี้พี่ดรีมก็รอรถอยู่เนาะนะแต่น่าน้อยใจอย่างหนึ่งไหนรู้ป่ะน้าเนี่ยหลังจากที่จ่ายตังรอบ2เนี่ย4 เดือนได้รับรถแล้วนะครับแต่ว่าพี่ดรีมเนี่ย4 เดือนผ่านไปครับตอนนี้ยังผลิตไม่เสร็จนะ รอทาง Ferrari confirm อยู่ว่าจะ ถึงไทยเมื่อไหร่เพราะว่ารถน่าจะผลิตไปมาสัก 60-70% แล้วนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือ GTB GTS เนี่ยขายดีมากนะครับทำให้ตอนนี้นะฮะทางอิตาลีเนี่ยนะครับแบตเตอรี่ครับ ขาด ของขาดนะครับรอแบตเตอรี่เสร็จก็ จะทำการประกอบต่อแล้วก็สามารถส่งรถมาที่ประเทศไทยได้ มีคนถามไม่ได้เยอะว่าจะรับรถเมื่อไหร่รถมาถึงเมื่อไหร่นะครับก็น่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้าแล้วแหละนะครับเพราะตอนนี้ก็เดือนธันวาแล้วเนาะนะฮะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแล้วกันนะครับก็รอไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในการแต่งรถเราคือเพื่อนกันครับคุณอยู่กับ Racespec Wheel เพื่อนแท้คนรถครับตอนนี้ขออนุญาตขับรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โชว์รูม Ferrari Thailand ครับว้า โอเคครับในตอนที่เรามาถึงเนี่ยนะฮะก็เข้าสู่บรรยากาศในการรับรถพอดีต้องบอกงี้ว่าโหบรรยากาศขนลุกมากก็ต้องบอกงี้นะคันนี้ก็เป็นคันแรกของน้าแจ่มเหมือนกันนะที่ซื้อรถป้ายแดงจากศูนย์นะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ไอดอลของใครหลายๆคนในวงการแต่งรถนะครับน้าแจ่ม AZC ครับนะ สวัสดีครับลูกพี่
ว่าไงฮะเอาอีกแล้ว
ฮะ มาอีกแล้วออกช่องหน่อย
คุณเอาผมอีกแล้ว
ออกช่องหน่อยออกช่องหน่อยมีค่าตัวไหมมีค่าตัวไหม
เล่นผมอีกแล้ว ก็เดี๋ยวโอนมาทีหลังดูยอดวิวก่อนว่าไงฮะวันนี้
ครับก็ ใช้มาเนี่ยคันนี้296 GTB ใช้มากี่พันแล้วพี่
5,000 5,000
5,000
5,000
ซื้อมาใช้ไม่ซื้อมาจอดแล้วก็ลองก่อนเราซื้อคือเป็นคนที่ซื้อมาแล้วก็มาลองขับสักพักก็เดี๋ยวก็จะจอด
ก็จริง อ้าวรถเนี่ยปกติรับไปแล้วเขามีให้กลับมาทำวิธีรับอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เรารีบไงเรารับรถก่อนเราอยากได้รถเราไม่ว่างทำพิธีมอบรถแล้วก็จริงๆเนี่ยเฟอร์เขากำลังปรับปรุงสถานที่ด้วยปกติงานรับรถจะเห็นว่ามันอลังการหน่อยคนเยอะๆอย่างของผมเนี่ยจำนวนคนเนี่ย
ใช่
เขาให้มาน้อยเพราะจำกัดเนี่ยเราก็ติดตรงที่ว่าชวนเพื่อนก็ไม่ได้เพราะถ้าชวนเพื่อนคนหนึ่งก็ต้องชวนทุกคน
จำกัด
มันก็จะเยอะไง
แล้วเราก็อยากจะ
เกินจำนวนเขาอีก
จัดที่นี่ด้วย
ใช่ไม่งั้นต้องไปจัดที่โรงแรมอื่น
ครับ
เราก็เลยไม่ได้ชวนใครก็ชวนเฉพาะที่บ้านแล้วก็สนิทกันแล้วก็คนบางคนก็แบบไม่ได้ชวนเนี่ยก็แบบเฮ้ยพี่ห้ามต้องชวนผมนะบังคับอะไรเงี้ย
เฮ้ยพี่ห้ามต้องชวนผมนะบังคับอะไรเงี้ยบีบบังคับเราว่าแบบ
ก็รอไปก่อนนะ
ฮะ
รถน่าจะอีกหลายเดือน
ของเราเองเพิ่งขึ้นโครงเลยเชื่อไหมวันนี้มาตามรถด้วยรถพี่ดีมาแล้วครับ
296 GTS
GTS
นะ
นะ
ฮะ
น้าต้องมาด้วยนะ
มาดิ
งานผมเนี่ยไม่เคยมาเลยนะวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยชวนไม่เคยมาเลยนะ
ต้องตามอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะท่านผู้ชมใน
อ่าฮะ
YouTube นะครับคือปกติเนี่ยมีคนชวนผมไปไหนเนี่ยแล้วผมไม่ไปก็จะเรียกว่าหาผมไม่สนใจ
อ่าฮะ อ๋อ
จริงๆมันไม่ใช่ต้องตามแก่แล้วเป็นคนขี้ลืมอัลไซเมอร์นะครับอย่างวันนี้เนี่ยเราก็ขอด่าฝากนิดนึงนะฮะไอแชมป์นะฮะ300
ต้องตาม ครับ
กาลาดนะครับนัดกูนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บิดนะครับส่งรูปไหว้พระมา
บิด เห็นได้ข่าวว่าวันจันทร์ที่จะถึงจะมีเปิดตัว
ครับ
GT GTR อะไรด้วยเนี่ย
เดี๋ยวกูไม่ไปครับ
อันนี้ไม่ได้เคือง
ฮะไม่ได้เกลืองแต่ว่าที่กี่โมงละ
3 โมง
3 โมง
3 โมง
ส่งรูปมาอยู่กับหลวงปู่
เรียบร้อย
ไม่รู้ถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่า
อ่ะพามาดูรถของน้าดีกว่าจริงๆเชื่อป่ะว่ารถคันนี้น้ายังไม่ค่อยได้รีวิวอะไรจริงจังเท่าไหร่
ยังเลย
ใช่
ยังไม่ได้ถ่ายติดงาน
เพราะอะไร อ๋อติดงานงานเยอะ
มัวแต่ถ่ายงานตอนนี้อยากจะรีวิวคนแม่งเห็นทั้งประเทศแล้วเดี๋ยวรอรีวิว
ใช่
Spyder แล้วกัน
อ่ะรีวิวคันนี้ก่อนรีวิวของแต่งก่อนดีกว่า296
นะ อ่ะ Assetto Fiorano ก็เป็นรุ่นพิเศษครับ
จ้ะ
ก็ lightweight ด้วยแล้วก็เหมือนกับว่ารุ่นตกแต่งมาจากโรงงานแพงกว่ารุ่นปกติประมาณ2ล้านได้ลิ้นคาร์บอนได้สปริงไทเทเนียมได้ท่อหลังยกได้หลังยกได้
น้ามาคาดเองไหมเนี่ย
อันนี้คาดเองครับ
อ่า
ที่เห็นสีเหลืองๆเนี่ยถ้าสั่งเป็น
อ่า
option ก็1.2 ล้านคันนี้ก็ติดสติ๊กเกอร์เอาจริงๆไอ้ตรงคาดลายเนี่ยไปติดที่ต้นมา
อ่า อ่าฮะ อ่า
นี่ต้นยังไม่ได้โอนตังค์ให้ผมเลยนะ
ต้นขาซ่า ฮะ
เพราะว่าเอารถผมไปติดเนี่ยแล้วก็เอาผมไปออกคลิปด้วยจริงๆต้นต้องโอนตังค์นะ
ติดด้วยแล้วก็ต้องโอนค่าตัวให้ด้วย
ใช่ ก็หักลบมันไปก็น่าจะต้องเติมประมาณ 50,000ยังไม่ได้โอนมาก็ฝากด้วยนะครับถึงคุณต้นคาซ่าด้วยนะครับ
โอ้โห อ่ะให้น้าพาดูรถหน่อย
นะ
สำหรับคันนี้ก็296 GTB Assetto Fiorano สีเป็นสีอะไรพี่ Rosso Scuderia
สกูเรียผมเป็นคนชอบแดงแดงแดงนี้เพราะว่ารถที่อู่ทำสีก็จะทำแดงนี้ตลอด
หลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่ดิมซื้อ296เพราะน้าแจ่มหรือเปล่าส่วนหนึ่งไอดอลไง
ตั้งแต่พอแล้ว
ไอดอล
กูซื้ออะไรมันซื้อทุกอย่าง
ไม่ เราเห็นรถรุ่นไหนเนี่ยเราก็ต้องศึกษาก่อน
รถมันดีรถมันดี
แล้วคนที่เขาแบบมีประสบการณ์เขาก็จะเลือกก่อนเราเสมอ <laughs> แล้วเขามีกำลังมาก่อนไง
คือ ไม่คือเราคนทำมาหากินเนาะเราจะซื้อรถที่แบบเฮ้ยซื้อแล้วมันต้องคุ้ม
สวยด้วยคุ้มด้วย
ซื้อแล้วมันดีจริงๆคุ้มค่าเงินที่เสียไปเพราะว่าอย่างรุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่นปกติสตาร์ทเริ่มต้นก็ 21.9 21.9เสร็จจิ้ม
อือฮึ
option เนี่ยก็น่าจะจบประมาณสัก25ซึ่งมันถือว่าไม่แพงสำหรับรถซุปเปอร์คาร์ที่แบบแรงม้าขนาดนี้ใช่
สมรรถนะขนาดเนี้ย หลายคนอาจจะมองว่าโหรถคันนี้มันถูกจริงๆแล้วที่มันถูกเนี่ยด้วยฐานภาษี
ใช่
จริงๆรถรุ่นนี้สตาร์ทที่เมืองนอกเนี่ยแพงกว่า F8 นะ
ใช่บ้านเรามันคือรุ่นใหม่กว่าแรงกว่าราคาจริงๆคือเขาแพงกว่า F8
ใช่ แพงกว่า
ซึ่ง F8 เนี่ยเกือบ30นะสตาร์ท
ใช่ใช่
ทีนี้พอมาบ้านเรามันได้ภาษีเรื่องของไฮบริด มันก็เลยกลายเป็นว่าราคาไม่แรงราคาไม่แรงเราโชคดีที่รัฐบาลช่วยเรื่องกับเกี่ยวกับพวกประหยัดพลังงานอะไรพวกนี้
เครื่องยนต์ไม่เกิน 3,000 ใช่ เครื่องไม่เกิน 3,000 แล้วเป็นไฮบริด
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ซื้อซุปเปอร์คาร์296
คุ้มราคาที่สุดใช่ไหม
คุ้มและขับดีมากผมก็ลองรถทุกแบรนด์นะ
ต้องถามนะเนี่ยว่าหลายคนที่เคยขับรถรุ่นนี้แล้วบอกว่า296เนี่ยขับดีมากจากประสบการณ์คนที่ขับรถมาเยอะใช้รถมาเยอะพี่ว่าไง
มันคล่องตัวเขาบีบไซส์ให้เล็กลงหน่อยฐานล้อสั้นขึ้นมันทำให้รถเขาเรียกว่ารถมัน
อือฮึ
control ง่าย
และไอการแบบท้ายปัดอะไรเงี้ยของ
คล่องตัว
Ferrari ที่ติดตัวมา
ไม่มีระบบดีมาก ระบบดีมากแล้วก็ มันตัดแบบไม่รู้สึกเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็น traction มันทำงานเนี่ย
อือฮึ
บางยี่ห้อเนี่ยมันเสียอาการ แต่296เนี่ยไปแบบธรรมชาติโดยที่เราไม่รู้เลยว่าอ๋อระบบมันทำงานอยู่
แล้วแรงมาก
ส่วนใครจะโหดก็ปิดเอามันปิดได้
เนาะรถมันแรงอยู่แล้วขับดีอยู่แล้ว
รถมันดีมากติดอย่างเดียวคือสุภาพไปหน่อยแค่นั้นเองคืออย่างเสียงทงเสียงท่อเนี่ยมันอาจจะไม่สะใจอย่างเราขับแลมโบมาเราขับแมคคาเรนมาเนี่ยมันก็จะอีกอารมณ์นึงอันนี้ก็จะออกแบบเขาเรียกว่าอีกคลาสหนึ่ง
ยังไง ด้วยความเป็น V6 ป่ะไม่เกี่ยว
ผมว่าไม่เกี่ยวรถ V6 เราก็จูนอยู่ที่อู่ทุกวันเสียงก็ดังได้แต่ด้วย character เขาทำให้มันเป็นอย่างนี้
พามาดูเนี่ยเห็นมาดูของแต่งเหรอล้อแนะนำล้อหน่อย
นะ เอาไม่ต้องเลยล้อก็ Z Force นะครับล้อผมนี่ก็คือมันก็จะบ่งบอกสไตล์ของเราอย่างล้อฟอร์สก็มีเยอะ
ฮะ ครับ ตอนนี้ล้อฟอสสั่งตัดกันได้เยอะ
ล้อฟอร์สมันจะเยอะแต่ว่า เราก็จะพยายามที่เป็น character ที่แตกต่าง
แต่ด้วยความที่เราเป็นสำนักแต่งน้าเป็นสำนักแต่งที่แบบเป็นคนแต่งรถอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคือการที่จะคัดล้อฟอสมาน้าก็คัดมาอยู่แล้วว่าเฮ้ยงานต้องดี
ใช่ ต้องคัดต้องคัดต้องคัดใช่ต้องคัด
งานถูกๆเนี่ยมีเยอะ
โอ้งานถูกเพียบงานถูกเพียบเรารู้กันอยู่แล้วเราเลือกดีๆครับฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าพาดพิงคนอื่นเรียกว่าเลือกกันให้ดีเลือกกันให้ดีนะครับ
ใช่ แล้วทรงรถเนี่ยโหลดยังพี่
โหลดไปนิดนึงคือจริงๆเนี่ย
ฮะ
มันน่าจะตั้งแต่ 430 นะเป็นสับปรับเกียร์อยู่แล้วเฟอร์รี่เนี่ยเขาเป็น
ครับ อือฮึ
strut อยู่แต่ว่าปรับได้ไม่เยอะ
ฮะ
คือโหลดแล้วได้เยอะแต่ feeling ในการขี่มันเปลี่ยน คุณจะถามผมเยอะดิ
ทำไมอ่ะ
ผมคุณให้เก็บผมเก็บข้อมูลไปคลิปผมบ้างดิผมก็ถึงคลิปผมก็ไม่มีอะไรพูดเลย
สวยสวยกันจริง แล้ว
นะก็มีโลโก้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 กี่แสนเราก็จำไม่ได้
โลโก้ แต่ก่อนเนี่ย150,000แต่พอรถเราเป็นฐานภาษีไฮบริดเหลือ 75,000
นี่เสียตังค์นะ แล้วรู้ไหมว่าถ้าไม่ได้เอาเป็นโลโก้เนี่ยเอาเป็นสี
75,000 โลโก้
โคตรแพง
อันเนี้ยมันเป็นอันเนี้ยมันเว้าแล้วก็แปะโลโก้ลงไป 75,000แต่มันมีแบบสกรีนด้วยอันนั้นแพงมากอันนั้นหลายแสน
โคตรแพงใช่บอกเลยนะสีอะไรที่เกี่ยวกับสีได้แพงมากนะครับครับ
ดูเบาะเนี่ยพี่ชอบเบาะชอบเบาะ
บอกก็เป็นตัวโหบอกเนี่ยก็ถือว่าทุกอย่างอะราคาดีหมดนั่งสบาย
เป็น racing seat
แต่อันเนี้ยถ้าอยู่ใน F8 เนี่ย700,000 กว่านะ
900,000 กว่าเลยเพราะว่ามันจะมีพวกแบบปรับไฟ
ใช่ใช่ก็โดนลิฟต์อีก200,000โดนลิฟต์อีก200,000
ฟ้าอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือสาเหตุว่าเฮ้ยทำไมพอเราซื้อ296แล้วเวลาเราจิ้ม option เนี่ย
ไม่แพง
ถ้าเทียบกับ Ferrari รุ่นอื่น
ไม่แพง
เราก็จะประหยัดลงไปอีกประมาณสัก 20-30% ใช่
ใช่ประหยัดทุกอย่างผมบอกเลยว่าน่าซื้อยอดจองถล่มทลาย
นี่ขนาดประหยัดนะประหยัดยัง
ประหยัดแล้วประหยัดแล้วประหยัดแล้ว
500,000 กว่าเลย diffuser อย่างเงี้ยล่ะ diffuser คาร์บอน
diffuser มันอยู่ในแพ็กเกจนะครับของ Assetto แต่ถ้าคุณสั่งเพิ่มไป600,000นะ600,000นะถ้าสั่งเพิ่ม
แต่ถ้าอยู่ใน F8 ล้านหนึ่ง diffuser แบบเนี้ย
ใช่ diffuser เนี่ยแค่นี้600,000ลิ้นหน้า400,000บันไดข้าง400,000
ล้านหนึ่ง AZC ทำได้ไหม
รอแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยว Ferrari เขาจะแบนนะครับใจเย็นๆครับ
ต้องถามน้านิดหนึ่งว่า สำหรับสตาร์ทอัพต้องบอกอยู่ว่าน้าเนี่ย เริ่มมาด้วยตัวเองสร้างมาด้วยตัวเอง
เด็กยุคใหม่เนี่ยโตเร็วนะครับเริ่มทำธุรกิจเร็วก็ ใช้เวลานิดนึงแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราตั้งใจมันได้อยู่แล้วนะตั้งใจดูอย่างน้องดีก็ได้ครับก็ถือว่าโตเร็วนะก็กี่ปีเองอะ
9แล้วพี่9แล้ว
ก็ถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วนะ
เราขยันซื่อสัตย์อดทน
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยขยันซื่อสัตย์ชัดเจน
ชัดเจนอดทนนะ
สโลแกนเราติดไว้หน่อย
จริงเหรอ
ติดไว้แจ่ม AZC ไปติดไว้ที่อู่ด้วย
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถป้ายแดงทั้งที่รู้ว่ามันขาดทุนนะถามหน่อย
เราต้องคิดว่า
ถามแทนคนที่แบบมีกำลังที่จะซื้อแต่ยังลังเลอยู่
คือถ้าคนที่ซื้อรถแล้วคิดว่าขายตกเท่าไหร่มันผิดแล้ว
ถามน้าหน่อย
คือซื้อรถมายังไม่ได้ใช้แล้วมันคิดเรื่องขายแล้ว
ใช่เลยคิดเหมือนกัน
มันเราซื้อมาใช้นั่นคือกำไรครับสิ่งที่คุณได้เสพอ่ะมันคือกำไรแล้วนั่นคือค่าใช้จ่ายที่คุณต้องจ่ายความสนุกความตื่นเต้นความเมามันเท่นั่นก็คือสิ่งที่เราได้มา
ใช่
จะมาคิดว่ามันขาดทุนได้ไง ซื้อมายังไม่ทันอะไรมันคิดว่าขายขาดทุนเท่าไหร่ไม่ได้คิดงี้ผิด
คนคอมเมนต์มาเยอะไงพี่
นั่นเขาคิดแบบคนลงทุนเราไม่ได้ซื้อรถเพื่อลงทุน
ใช่ถ้าซื้อรถเพื่อลงทุนนะเจ๊งตั้งแต่จะคิดแล้ว
ใช่เราซื้อมาเพื่อเสพนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นคนที่เขาซื้อรถระดับนี้เขาต้องพร้อมที่จะขาดทุน
ใช่ใช่ใช่
แต่มันคือกำไรชีวิตกำไรการใช้งานนี่คือแบบคนที่ทำงานมาทั้งชีวิตแล้วก็ตอบแทนความสุขของตัวเองด้วยซูเปอร์คาร์
ใช่ ต้อง จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช้ไปเถอะตังค์นะครับตามนั้น
ในฝัน นะ ยินดีด้วย ยินดีด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย เจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ